สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็สบายดีตอนแลงๆเนาะพี่น้อง สาวคำก็สิมาเฮ็ดกินอ่อมหวายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิอั่นใบหวายเนาะพี่น้อง เพราะว่าอั่นพี่น้องทางเฮิรนเคอนี่แบ่งมาเฮ้อ แล้วก็สาวตูนแบ่งมาเฮ้อเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบ พอดีเต็มซ้ำน้อยนึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอั่นเฮามาเบิ่งนำเดียวเนาะว่าอั่นถ้าว่าใบแล้วนี่สิได้หลายเฮาเลยหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้กินอ่อมหวายแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจักละอ่อมเซอพี่เลยละเนาะ อันถ้าว่าอันเซอกระดูกหมู ถ้าว่ามีกระดูกหมูเนาะพี่น้อง เซอกระดูกหมูแล้วก็เซอไก่นะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แต่สาวคำก็สิเซอเท่าที่มีนี่ล่ะ บางเทื่อก็สิอ่อมทวายนี่ล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเด้เนาะพี่น้อง หัวหวายเราก็ นี่ ได้เต็มซ้ำเนาะพี่น้อง สาวตูนแบ่งเฮ้อแน่แล้วก็พี่น้องแถวเฮิรนเคอนี่แบ่งเฮ้อแน่สองคนแบ่งมาเฮ้อเนาะพี่น้อง เพิ่นไปหาซับหัวหวายเนาะพี่น้องมื้อนี้เด้นะ แต่ว่าอันอันนี้เปิดมันเนาะสาวคำใบหลายเติบได้หลายเติบเลย นี่เด้บัดใบเอาแล้วก็ซ้ำนี้แหละพี่น้อง โหมันน่ะเยอะๆเด้ แต่ว่าบัดใบเอาแล้วตัวอ่อนก็ได้ซ้ำนี้ละน้อยๆเนาะพี่น้อง นี่เด้นะ มื้อนี้เราสิมาอ่อมหวายกินพี่น้อง อันนี้ก็แม่นโหหวายเนาะ มันยังเป็นโหอยู่หั้นนะพี่น้อง ถ้าว่าอัน อันนี้แม่นเราซับเอาทั้งโหมันเนาะ ถ้ามันป่งทีนี้เราก็สิได้ลกเอา ก็โหมันมีเอา อันนี้มันยังมีทันป่งก็เลยเอาโหมัน เพิ่นซับเอาโหมันเลยหั้นนะพี่น้อง โหหวาย รสชาติก็สิขมๆได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดไม่เคยกินก็ รสชาติมันก็สิขมๆเนาะ เวลาอ่อมก็อ่อมใส่ไก่ใส่กระดูกหมูนะแซ่บ แต่สาวคำสิ เวลาอั่นเวลาเราใบเนาะพี่น้องเราก็ ปาดใส่เหกแบบนี้เนาะ มันแข็งแข็งเดะ อือฮึ เขาขูดเอาเลยเด้พี่น้อง อือฮึแข็งอีหลี มีดกาจนฟันจนมีเฮา โอ้ยก็แข็งมาแข็งพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย โคกแถวบ้านเฮาหมด น้ำมันเด้เนาะพี่น้อง สาวคำก็ได้ใบหวายแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เด้เนาะ ได้ประมาณนี้หวายเฮากะ เปอะมันเด้อพี่น้องน่ะ จนจะเต็มสามบักเหยือจนเต็มสามบักเหยือเนาะพี่น้อง เปอะเสือลายมาหลายหวายนะนะ พอตาอันพออ้อมมื้อแลงหั้นนะพี่น้อง พออ่อมกินมื้อแลงเนาะ หวายเฮาก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยก็สิเอาลงต้มใส่หม้อนี่เลยเนาะ หวายก็มีแต่เปอะเนาะ โหเสือเยอะอยู่หาเฮ็ดเลยใบแล้วหั้นนะได้น้อยๆนึงแต่ละอันนะเด้ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าอันเฮาอ่อมหวายแล้วแล้วพู้นละเนาะพี่น้องเฮาจั่งสิได้อันตัวนี้นึ่งดอกกระเจียวเนาะพี่น้องนี่เด้ ดอกกระเจียวก็หลายเติบเนาะเพิ่นเฮอเขาสาวตูนแบ่งเฮอเนาะพี่น้องเด้ มีแต่ดอกงามๆได้กับอันพี่น้องแถวเฮือนคือนี่ล่ะแบ่งเฮอเขาแม่ไก่สอนแบ่งเฮอเนาะพี่น้องเด้ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องช่วงนี้ก็แม่นดอกกระเจียวออกแล้วเนาะแถวบ้านเฮาก็นะ มีแต่ดอกงามๆจักหน่อยจั่งสิซ้อมเนาะ ส่วนว่าหม้อเฮาก็ค้างไว้หั้นเนาะหม้ออ่อมหวายเฮาก็ยังต้มอยู่หั้นนะพี่น้อง หลายเติบ มื้อนี้เราสิได้กินนึ่งดอกกระเจียวแล้วก็อ่อมหวายพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาตำข้าวเบอก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันอ่อมหวายก็ตำเสิร์ฟข้าวเบอเสิร์ฟยานางคือแกงหน่อไม้นั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็เสิร์ฟผักเน่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตำข้าวเบอเสิร์ฟก่อนเนาะพี่น้อง เสิร์ฟมะเพ็ด เสิร์ฟมะเพ็ดบ่หลายปานเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าอั่น หวายมันก็บ่หลายปานเลยหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำข้าวเบอแล้วเรียบร้อยพี่น้องเราก็สิมาแกงเลยเนาะเพราะว่า หม้ออั่นหวายเราก็ฟดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าอั่นเย็นน้ำเทื่อนึงแล้วหั้นนะพี่น้องก็สิมาแกงละเพราะว่าหวายก็มันขมเด้พี่น้องเราก็ต้องเย็นน้ำหั้นนะ เดี๋ยวเราสิไปแกงเลยเนาะพี่น้อง เออเดี๋ยวเราสิไป เอาข้าวเบอไปเสิร์ฟเลยเนาะพี่น้อง เอ๊หลังจากที่ว่าอั่นเสิร์ฟข้าวเบอร์ยานางแล้วเราก็สิมาเอาเกลือเสิร์ฟเนาะพี่น้อง เกลือประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาแป้งโน่เสิร์ฟเนาะพี่น้อง แป้งโน่ แป้งโน่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เสิร์ฟเลย แล้วเราก็สิเอา อันนี้แม่นกระปุกปลาแดะเนาะพี่น้อง เราสิเอาปลาแดะเสิร์ฟปลาแดะกับโน่โน่ได้พี่น้อง หอมหอม เอาปลาแดะเสิร์ฟ ปลาแดะเสิร์ฟเลย สองโบ่งเนาะพี่น้องปลาแดะ เอาไว้ หม้ออ่อมหวายเราก็ฟดหึงแล้วเนาะพี่น้องเคยเยอะปรุงแล้วบัดนี้เราก็สิเอา ผักเน่าเสิร์ฟ อันอ่อมเสิร์ฟกระดูกหมูพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเราก็ปรุงเนาะ ผักเน่าสุกจักหน่อยก่อนเด้เนาะพี่น้อง ตอนนี้อ่อมหวายเราก็สุกเรียบร้อยเด้ อ่อมเซอกระดูกหมู แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งแล้ว สาวคำซิมเบิ่งก็แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมากินอ่อมหวายนำเดียวเด้อ หวายกะมีหลายปะเลยเนาะพี่น้อง แบบพอดีกินแซ่บหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อย วันนี้เราก็สิมาอันเฮ็ดดอกกระเจียวนี่เนาะพี่น้อง เราสิมานึ่ง แต่ว่ายังมีซ้อมเลยพี่น้องเอ้ย การไปเฮ็ดน้ำอ่อมหวายเนาะ เราสิค้างหม้อนึ่งต่อเลยเนาะ นึ่งดอกกระเจียว
พี่น้องดอกกระเจียวเฮากะซ่อมแล้วเรียบร้อยเนาะ วันนี้สาวคำก็สิเอาไปล้างก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้นึ่งข้าวพี่น้องยังบ่ทันสุกนึ่งข้าว ล้างดอกกระเจียวก่อนนี่มีแต่ดอกงามๆเห็นดอกกระเจียวอยู่บ่ถ่าย
นี่พี่น้อง อืมงามๆขี้ดินหลายๆ เออไปเอาซ้ำอีกก่อนอันนึง เอาซ้ำซื้อก่อน โอ้โอ้โอ้สิลงแล้วพี่เจ้าสิได้ล้างสามน้ำพู้นแหละพี่น้อง ล้างสามน้ำพู้นแหละเพราะว่าขี้ดินขี้ดินอะไรหรอ มื้อนี้สิได้กินนึ่งดอกกระเจียวจ้ำแจ่วปลาแดกแล้ว ล้างอีกก่อนอืมยามมันฮักนะพี่น้องเขาต้องล้างหลายๆน้ำเนาะ บางอันก็เป็นแมงนะ แมงเจาะมันพี่น้องตัวนี้บงแมงล้างอีกน้ำนึงหลายหลายอย่างพี่น้อง อันมีแต่อันแนวแซ่บๆเนาะมื้อนี้ ทั้งอันทั้งพี่เลยวะอ่อมหวายแล้วก็นึ่งดอกกระเจียว มื้อนี้อาหารแซ่บทั้งนั้นเลย
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ นี่ วันนี้เราก็สิมาเอาโหกก่อน โหกกระหาดแล้วดอกนะปะเฮนเฮน สำหรับนึ่งพักเนาะ อืม แล้วเราจังค้างเนาะเฮาถ้าโปรโมทเข้าของก่อน
นึ่งอันดอกกระเจียวก็หึงเติบแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาไขเบิ่งก่อน เด้พอซิกแล้วได้พี่น้อง
เต้นึ่งดอกกระเจียวกระซุปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เต้
สำหรับตอนนี้อาหารเราก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มีนึ่งดอกกระเจียว แล้วก็มีอ่อม อ่อมหวายเนาะพี่น้อง อันนั้นแจ่วปลาแดก มาเด้อมากินข้าวแลงนำเดียวเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิไปกินข้าวแลงสาวคำกะ อาหารแซ่บแซ่บมื้อนี้อาหารที่ว่า สาวคำมักกินเลยเลยหั้นนะ อ่อมหวายกะ มักกินแล้วก็นึ่งดอกกระเจียวก็มักกินเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำสาวคำเด้อมื้อนี้กะ อาหารแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันสาวคำกะสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้กะ อัน สาวคำกะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในตอนต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย